สวัสดีจ้าเซลอ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เซลอ้อมสิมารีวิวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยจ้าสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้ะ กะคันแม่นลูกค้าสนใจรถเข้ามาใหม่นี่ ติดต่อสอบถามเซลอ้อมได้เลยจ้ะเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะ คันนี้เป็นรถปี หกหกจ้ะได้ สามร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมง กะสิเปลี่ยนยางให้ใหม่เด้อจ้ะ ดาวน์รับรถอยู่ที่ สามหมื่น บาทเด้อจ้ะสำหรับคันนี้ สามร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงนี่กะดาวน์ สามหมื่น สิมีงวดย่อย สองพัน ทุกเดือนครบปีจ่ายเป็นงวดใหญ่อยู่ แปดหมื่นสี่พัน จ้ะ เป็นรถปีหก ปีหกหกนะจ้ะ คันเป็นอัน อุปกรณ์ที่ได้นี่ก็สิได้ดันหน้ากับผานหลังเด้อจ้ะ คันเป็นราคาเงินสดก็สิอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทเด้อจ้ะ สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะจ๊ะ จ้ะอยู่ร้านเฮากะมีมีหลายคันให้เลือกชมนะจ้ะบ่ว่าสิเป็น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ จ้ะ จ้ะท่านแม่นลูกค้าสนใจนี่กะเข้ามาเบิ่งนำกันได้จ้ะอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรนะจ๊ะชื่อว่าเซลอ้อมนะจ๊ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่จ้ะจังใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า
เป็นแม่นเจ้าที่ละครับ
เอา
โฆษณาขายรถแจ่มแจ่มอยู่นี่